สวัสดีค่ะวุ่นเรื่องวายมาแล้วค่ะ รายการที่จะพูดคุยเมาท์มอยทุกอย่างที่เกี่ยวกับวายนะคะ เรื่องที่นัทชอบสนใจหรืออยากจะพูดถึงค่ะ วันนี้นะคะนัทจะมาส่องโมเมนต์คู่ ฟอสบุ๊ค ค่ะทุกคน เย้ ที่จริงคู่นี้นัทกะจะทำตั้งแต่น้องได้เล่นอองชองเตคู่กันละมั้ง แต่ว่านานแล้วอะอยากจะทำแบบนานมากแล้ว แล้วก็เนี่ยช่วงนี้ได้โอกาสนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนั้นอยากทำใช่ไหม แล้วก็แบบว่าจดชื่อไว้ว่าเออเดี๋ยวอาทิตย์นี้ฉันจะ รีแอค ใครบ้างอะไรยังไง แต่ว่าก็ถูกผัดผัดมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เพราะส่วนใหญ่เนี่ยจะทำ รีแอค แบบว่าแต่ละคู่ให้ควบไปกับซีรีส์ที่ on อยู่อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบว่าคู่ไหนที่แบบนัทสนใจนะช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนัทก็จะทำนะคะ หรือว่าคู่ไหนที่แบบแฟนคลับขอมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำคู่ ฟอสบุ๊ค นี่ช่วงนี้แบบซีรีส์ on ไง A Boss and a Babe เนี่ยทุกคน เออ ชอกะเชคู่กัน เดี๋ยวเราก็มาดูสักหน่อยซิว่าถ้าเป็นฟอสกับบุ๊คคู่กันเนี่ยโมเมนต์จะเป็นยังไง แต่นั้นบอกไว้ก่อนเลยนะว่าคู่นี้เป็นคู่ที่นัทค่อนข้างติดตามเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยโมเมนต์หลายๆโมเมนต์นั้นน่าจะเห็นแล้วนะคะ ก็พยายามจะหยุดดูแล้ว แต่ว่ามันก็มีฟีดเด้งขึ้นมาให้เห็นตลอดนะ <laughs> ความสัมพงสัมพันธ์เขารู้จักกันมาตั้งแต่ดงตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยนัทรู้อยู่แล้วนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วง เรารู้เบื้องลึกเบื้องหลังความฟินความจิ้นเนี่ยในหัวอกมัมหมีเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นไปเดี๋ยวเราไปดูกันเผื่อมีโมเมนต์ไหนที่นัทยังไม่ได้ดูจ้า ไปค่ะไปดูกันจ้ะ
ลุก ได้เวลาสนุกแล้วสิ เร็ว
เออ หุย
โอ้โหเฮียกูนึกถึงพ่อเลยใช่ปะ
ทำไมอ่ะ
กูเด็กๆอะพ่อกูจะปลุกด้วยวิธีเนี้ย
ไหนเรียกพี่ว่า daddy นี่
Daddy
daddy
อันนี้เราก็ดูแล้ว
เราสองคนเป็นอะไรกัน
ออกไปแล้ว
เพื่อนกัน
อันนี้ชอบมากเลย
เพื่อนกัน
สองคน เพื่อนกัน
อู้
ว่าไงครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ทำไมไม่ยอมลงจากรถ
เพราะว่าร้อนครับ
ทำแทน
เฮ้ยกิน
ใช้เวลาเป็นปีถึงจะเริ่ม
ไม่กินแป้ง
แรก
อ้วนไม่กินอ้ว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 น
ไม่กินแป้ง
กลับบ้านยัง
เออ
ไป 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 ไปเลยเนี่ย ไปแล้วบ๊ายบาย
เออ เออ น่ารักเนาะคลิปเนี้ย feel แฟนสุดนะชอบ พยายามจะไม่คิดอะไรที่ ไม่ชิดมากไป เฮ้ยน่ารักอ่ะ เฮ้ยเอาจริงป่ะโมเมนต์คู่เนี้ย เหมือนคือ feel แบบเล่นกับแฟนอะ จริงๆนะ เออ อืม แข็งแรงเวอร์
มาเล่นกับกูอ่ะ
เพิ่งถึงบ้านเองเพื่อน
อ่า
แต่ยามบ้านมึงโหดมากเลยนะ
ใช่ไหม
เออดีเข้มดี
แล้วมึงมาได้ไงเนี่ย โหเชี่ยหน้าเหมือน
มาได้ไง
เหมือน
สวัสดีครับ
เหมือนเด็กอายุสิบห้าเลยอะ
อุ๊ยคนดูเป็นหมื่นเลยเหรอ
อืมแสนสองตามฝากเปล่าดูดิ
หมื่นพอหมื่นพอ
ไม่แล้วกันนะมามาทำอะไรเนี่ย
เอาเสื้อไง
อ่า เออได้ แต่กูงงจริงนะอยู่ดีมึงก็มา อยู่ดีๆก็มาทำเหมือนบ้านตัวเองเลยนะมึงเนี่ย
เอ้ย
อ่ะอ่ะจะเอาอะไรขึ้นมา
ทำเป็นบ่นนะแต่จะเอาอะไรอะขึ้นมา อยู่ๆก็มางงแต่จะเอาอะไรอะขึ้นมา
ตัวไหนอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
สีฟ้า ไม่ปิดไลฟ์เหรอ
เออยังไม่ได้ปิดเลย อืม เอาตัวไหนอ่ะ
ขอเป็นหมื่นโอ้สีฟ้าเต็มเลยวะ ตัวนี้ได้ปะ
มันมีหลายตัวตัวไหนก็ได้เอาไปเถอะ อยากได้ตัวไหนชอบตัวไหนก็ใส่ไปได้เลย
น่ารักนะแล้วเขาก็แบบ เหมือนแบบเหมือนบูมาช้อปปิ้งอะ
ได้ เดี๋ยวกูซื้อใหม่ก็ได้
ช้อปปิ้งเสื้อผ้า
จะต่อ
อะไรอย่างเงี้ย
ตัวนี้ก็ได้เพื่อน
ตัวไหนตัวนี้เหรอ
ไม่ต้องมีจ้าเสื้อคู่ใส่ไปเลยจ้าตัว
เออตัวนี้ก็ได้นะ
ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
เดียวกัน
เอาไปอีกสักตัวก็ได้นะ
เลิศ
ไม่ปิดไลฟ์เหรอเขินว่ะ
เฮ้ยขนลุก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะ
ฟอสฟอสเป็นอะไร
ตัวไหนตัวไหนไป
ฟอสเป็นอะไร
ตัวนี้ครับตัวนี้สองตัวสองตัว
ทำมาเป็นขนลงขนลุก
ตัวนี้ก่อนไปเอามาคืน
เออ อืม คือโพลมันชัดเจนมากอะทุกคนนะไม่รู้จะพูดยังไง เอ้ย <laughs> อืมเออ
ก็เขามาหากูเองให้ทำไงอ่ะ
เออ
ดีมาก จะทำกับข้าวให้กินใช่ไหม
ใช่รู้ได้ไง
<laughs> ใช่เหรอ
เออก็มัน
ฟิลพ่อบ้านสุดเลยอะ
ต้องใช้แรงไม่ใช่เหรอ
ขอบคุณมากฮะ ขอขอไข่สักสี่ฟองได้ไหม
สบายเอาไปแปดเลย
ไม่ต้องรีบมากมายไม่ได้เอาไปให้ใครอยู่ที่เธอทั้งใจแต่ก็ยังไม่พูดไปคำนั้นที่เธอรอฟังยังไงก็ยังคงเป็นของเธอ
ฟอสอะเหมาะกับใส่เสื้อยืดสีดำมากนะบอกเลย <laughs> Oh my god ชอบ
เมื่อบุ๊คออกงานคนเดียวในวันนั้น
เดี๋ยวจะไปไหว้หลวงพ่อโสธรบ้างแล้ว
ใครก็ได้ตัดต่อฟอสมายืนข้างๆบุ๊กได้ไหม
เออเออ เออ
และบุ๊คออกงานในวันนี้
สวัสดีครับ วันนี้พาแฟนมาด้วย
เออ น่ารัก
ผมเรียกเขาโมจิคุงผมเรียกเขาบุ๊กกี้
อืม อืม
อืม
อ่ะ
มีแต่ชื่อที่แบบน่ารักน่ารัก
เหมือน น้องเหมือนเยอะเลย
เอาเรียกบ่อยสุดก็เรียกโมจิ
อืม
เพราะว่าคือเมื่อก่อนก็คือกลับบ้านด้วยกันใช่ไหมครับนั่งรถตู้กลับบ้านด้วยกันก็ภาพจำผมเนี่ยบุ๊กเขาจะเป็นเด็กตัวเล็กๆขาวๆมีแก้มน่ารักน่ารักก็เลยเรียก
อืม
อืม
เขาว่าโมจิ
อืม
ส่วนบุ๊กกี้เนี่ย
อันนี้คิดเอง
อ่าผมอ่ะมันเป็นชื่อในไลน์ไอ้บุ๊กอ่ะมันมีอยู่ช่วงนึงเหมือนชอบเปลี่ยนชื่อในไลน์อ่ะแล้วผมรำคาญพูดตรงผมแบบหาไลน์มันไม่เจอผมก็เลยตั้งให้มันว่าบุ๊กกี้
อืม อืม
อ่า
อันนี้ฟอสจะเรียกใช้ใช้ใช้บ่อยสุดเมื่อกี้อืม
อ่าใช้ในแชทในชีวิตจริงอ่ะเรียกโมจิบ่อยสุด
อืมใช้ในแชท อ่า
เออเออ
จำอะไรได้บ้างไหม เหลือกสิบุ๊ก
อืม
กสิบุ๊กนี่แล้วแต่วันมันจะมาวันที่ผมเรียกเขาว่าคุณผมเรียกคุณกสิบุ๊ก
อืม
แค่นั้น
อย่าง
นานๆมาที
รูปคู่รูปแรกในชีวิต
ต้องตอบได้ ไม่ใช่ที่ จี เอ็ม เอ็ม
ถูกต้อง
สาระวิทยา
อื
ถูกต้อง
งานประจำปีของโรงเรียน
ม อันนี้มันก็ดูแล้ว
ถูกต้อง
ใส่ชุด เหมือนเป็นชุดไทย
ครับถูกต้อง
ตรงกลางมีน้องหนึ่งคน
ครับผมเราทำท่าอะไร
ผมสองนิ้วคุณกอดอก
ผิด
เอ้
เฮ้ย คุณจำได้เหรอ
ย
จำได้เราชูกดไลค์ด้วยกันทั้งคู่
อย่างนี้เหรอ
อืม
<laughs>
แล้วก็มีน้องผู้หญิงอยู่ตรงกลาง
ใช่
อ่า ป้าป่าของเราครับ อุ้ยแว่นสองอันเหรอ
หืม ว่าอะไร
ป่าเหรอ ขอบคุณมากนะครับ ป้าป่า
ได้จ้า
เดี๋ยวขายไม่ออกนะ เดี๋ยว เดี๋ยวโดน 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 เดี๋ยวโดนด่า
ใครจะด่าบุ๊กน่ารักขนาดนี้
เออ
ได้ไหม
ฮะ
คนไทยปะเนี่ย
ขอขอขออีกทีขออีกที มึงเสียงดังอ่ะ
เสียงดังเหรอ
ตีกันแล้วตีกันแล้วล่าสุด
เสียงดังเสียงดังยังไง
พูดยังไงก็ได้ให้บอสรู้สึกผ่อนคลายขึ้นเลิกทำหน้าหล่อสักที
มึงเลิกแอคได้ไหมฮะ
มันจะได้ไหมอะ บอสฟอสสามารถสั่งให้น้องบุ๊กทำอะไรก็ได้สามอย่าง
ผมว่าอย่างเดียวผมว่าเข้าโรงพยาบาลแล้วนะพี่แนนถ้ามันสั่งเนี่ย
อยากสั่งให้น้องบุ๊กเนี่ยตอบไลน์ไปไวหน่อย
ได้ครับบอส
เออ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวกลับไปผมจะรีบตอบเลยครับ
อย่างที่สองก็คืออยากให้บุ๊กนะครับ
ครับ
มาฟิตเนสซะ
อ๋อได้ครับ
โอ้โห
มึงไม่ได้อ่ะสองปีเนี่ยไม่เล่นสักที
คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดเพราะ
ทำไม
คุณก็มีสิทธิ์ที่จะไม่
คำพูด
เออ
พูด
เพราะคำพูดทุกคุณเออ
เพราะคำพูดของคุณเนี่ยมันจะอยู่ในแชท
จะอยู่ในใจ
เดี๋ยวอุตส่าห์ทีมทนายด้วยนะคะ
เออ
เดี๋ยวบริษัททีมทนาย
ได้ครับ
เราต้องหาข้อเท็จจริงเรื่องนี้
คุณมีทนายหรือเปล่า
กูเลยแหละทนาย
เฮ้ย เมาส์เลยดิว่าตอนอยู่ฟิตเนสอะเวลาเขายกหนักๆเขาทำหน้ายังไงเขาร้องยังไง
มันจะ เขาชอบทำปากเนี่ย
<laughs> รู้จักกันดีไหมล่ะเออรู้จักกันดีไหมล่ะ
จริงไหม
จริงกรอบหน้าของฉันนะผมไม่เคยทำอะไรนะครับ อ่าครับสปอนเซอร์มาหนึ่งสองสามปึ้ง
เป็นคนดื้อปะ
ดื้อ
เนาะ
ดื้อครับดื้อ
ดื้อยังไงครับ
ก็เนี่ยดื้อนะมึงดื้ออยู่ในตอนเนี้ย
เหรออันนี้คือดื้อเหรอ
เนี่ยมึงดื้ออยู่นะ
ตาม feel เลยครับตาม feel เลยตอนนั้นก็คือแบบรู้สึกอะไรก็เล่นไปอย่างนั้นใช่ครับจะไม่มีการเล่นแบบ
อืม
พี่นิวบอกไอ้บูไม่ได้จูบจริง
คิดว่ามันน้อยไปหรือมากไปเพราะว่าเอาจริงเราอยู่กับแค่ความต้องการแล้วก็อยู่กับแค่เขาตรงหน้าเลยครับ
อืมจูบจริงครับ
จูบจริงทุกเรื่องครับ ไม่มีปลอมครับไม่มี
จูบ จูบจริงทุกเรื่องครับ
ไม่มี stand-in
ขนาดกล้องไม่ได้รับหน้ายังจูบจริงเลย
เออ no ซี จี
<laughs> แล้วแบบพี่พี่นิวเขาบอก
พี่นิวบอกไอ้บุ๊ก
ไม่ได้จูบจริงอ้าวแล้วไม่บอกกับพี่นิว
ไม่ได้จูบจริง
เออ น่ารัก คลิปของคู่นี้แต่ละคู่นี่คือแบบ feel แบบเหมือนถ่ายแบบ moment แฟนเก็บไว้ดูกันอะไรอย่างเงี้ย นี่อะไรอย่างเงี้ย น่ารัก
ก็รู้จักกันมาตั้งแต่อนุบาลครับเราเราเรียนเราเรียนด้วยกันมาโรงเรียนด้วยเราเรียนอนุบาลที่เดียวกัน
เป็น ที่เดียวกัน
พอไปเรียนประถมเราก็เรียนที่เดียวกัน
อืม
พอย้ายไปมัธยมเราก็เรียนที่เดียวกันอ่าใช่ซึ่งตอนประถมเนี่ยช่วงที่เรียนเนี่ยบ้านเราอยู่ใกล้กันใช่ไหม
แต่ความสัมพันธ์เขามันก็สุดจริงอะทุกคน
เราก็นั่งรถตู้คันเดียวกันกลับบ้านเพราะว่าบ้านเราใกล้กันใช่ครับ
สุดมากอะเนาะ
แล้วก็ช่วงมัธยมเราก็เห็นกันมาตลอดมาแยกกันจริงๆก็คือตอนมหาลัยเพราะว่าบุ๊คเขาก็ไปเข้ามอรัฐผมก็ไปเข้าเอกชนซึ่งมันก็ช่วงนั้นก็คือจะไม่ได้เจอกันเลยแบบสี่ปีไม่เจอกันเลยใช่จนมาเจออีกทีก็คือวันที่รู้ว่า ได้เล่นอองชองเตคู่กันใช่ครับนี่คือฟอร์ดบุ๊กใช่ไหม
อืม
อ่ะผมเนี่ยต้องเล่นเป็นคนที่โตกว่าบุ๊กเนี่ยต้องเล่นเป็นคนที่มันเด็กกว่ามันก็จะมีความยากของมันอยู่
ช่วงที่หา character ตัวละครกันนะครับฟอร์ดพูดมาบอกว่าเอ้ยบุ๊กมึงอย่าเครียดเลย เออคำนี้ยังติดตาตึงใจบุ๊กอยู่เลยบอกว่าเออบุ๊กมึงไม่ต้องเครียดหรอก
ก็รู้ครับว่าเขาแบบเขาเครียดแล้วก็รู้ว่าเขาตั้งใจทำเรื่องนี้จริงๆเพราะว่าเหมือนแบบตอนแรกบุ๊กก็มาถามผมเสมอว่า
น่าชอบจังเลยอะน่ารัก
ไอ้ฟอสกูจะเล่นได้จริงเหรอวะผมก็บอกเสมอว่าเออทำได้นะเว้ยเพื่อนขอแค่ มึงเชื่อก่อนว่ามึงทำได้อะ
พอทำคลิปนี้คือสุดมากอะ
ตบมือ
พี่อ๋อยเคลิ้ม
ตบมือพี่อ๋อยเคลิ้มเลยครับบอส
เสียงแล้วก็แบบ มีรูป insert ให้ด้วยนะทุกคนโคตรน่า
แล้วก็หลุดขำออกมาอย่าดิ
พูดจนพี่อ๋อยเคลิ้มเลยครับบอส
รัก
อย่าไปอย่าไปอ่านเป็นบทนะอย่าไปว่าพี่อ๋อยเลย กูเป็นคนไปขอมาเองแหละ
เฮ้ยบอส
ผมเป็นคนแกล้งพูดเองจนจนเขายอมอ่ะใช่ปะเออจนเขายอมอ่ะอย่าไปว่าเขาเลย
เฮ้ยบอส
มีคนบอกว่าชอบบุ๊กใช่หรือไม่
<laughs> ใช่จ้ะใช่ เออ yes
อ่าโอเค
บุ๊กเขินแก้มแดงเลยอะ
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้เออเสีย
เสี้ยววินาที
น่ารัก
ที่ได้พบเธอจังหวะเธอยิ้มจังหวะเธอเขินมันดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่าเดิมจังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้
ฟอร์ดแพรวๆเหมือนกันนะ เอาเรื่องนะ
เสี้ยววินาทีที่ฉันได้เจอ
ไอ้จบแล้ว น่ารักอ่ะทุกคนนั้นไม่รู้จะพูดยังไงเลยอ่ะคือคู่นี้นะก็ตามมาตลอดเรื่อยๆอยู่แล้วนะทุกคนก็จะมีคลิปแบบดูแล้วบ้างไม่ดูแล้วบ้างแบบผสมผสมกันไปนั่นแหละแต่แบบเคมีทุกอย่างของเขาอะเอางี้ดีกว่าทุกคลิปอะเหมือนคลิปที่แบบว่าเราถ่ายเล่นกับแฟนอะแล้วเราเก็บไว้ดูเองอะทุกคนเข้าใจ feel นั้นไหม <laughs> เพลงเอยดนตรีเอยอะไรทุกอย่างที่ใช้อะคือเหมาะกับคู่นี้ทุกเพลงแฟนคลับทำคลิปดีมากอะทุกคนแล้ว moment เขามันดีจริงๆอะแล้วคู่นี้แบบคือความสัมพันธ์ทุกอย่างเขาอะเนาะคือเขารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กอะตั้งแต่เล็กแต่น้อยตั้งแต่ละอ่อนอะจนมาถึงวันนี้อะคือมันน่ารักมัน real ความสัมพันธ์ทุกอย่างคือดีก็ดีขนาดไหน real ขนาดไหนก็คือบุ๊กไปบ้านฟอสโดยที่ฟอสไม่รู้ว่าจ้ะก็ขนาดไหนอะเสื้อคู่ไม่ต้องจ้ะสลับกันใส่ไปโลดตัวเดียวไปเลยเออดีดีที่สุด <laughs> นะชอบอ่ะนะชอบนะคือแบบว่าก็เห็นความสัมพันธ์ของเราเออเราเราดูแล้วเรารู้สึกอินตามจริงๆอ่ะคือมันเป็นเคมีที่แบบต่อให้ใครไม่ได้ชอบคู่นี้แต่มารู้ story หรือเรื่องราวของเขาอ่ะนัทว่าก็จะอินไปกับคู่นี้เพราะทุกอย่างมันดูแบบลงตัวไปหมดเลยอ่ะจริงๆนะทุกคน moment คู่นี้นี่คือชอบทุกอย่างเลยอยู่ด้วยกันแล้วแบบ น่ารักอะมีเสน่ห์ฟอสนี่แพรวพราวนะฟอสมีความแพรวพราวมีความแบบใช้ได้เลยอะเออน่ารักส่วนบุ๊กอะบุ๊กอะเขินเก่งแบบเหมือนแบบเวลาสมมติต้องเล่นเกมจ้องตากันเวลาต้องแบบมองหน้ากันนานๆหรืออะไรเงี้ยบุ๊กก็คือแพ้ตลอดจ้าคือเขาเหมาะกันจริงๆนะทุกคนเคมีเขามันดีอะถ้าอยากให้ทำ อี พี สองอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะคะเราก็ต้องรอกันนิดนึงนะคือนัทก็จะพยายามทำหลายๆคู่แบบสลับกันไปแหละเนาะหรือว่าถ้าอยากให้ทำคู่อื่นอะไรยังไงก็คอมเมนต์ขอกันมาคลิปนี้ก็มาเมาท์มอยเรื่องฟอร์ดบุ๊กกันนะมีอะไรที่อยากให้ react ซีลงซีรีส์หรือว่า moment รายกงรายการอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยเนาะก็คอมเมนต์ทิ้งกันมาได้นะคะก็จะได้เลือกไป react กันจ้ะคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะ <laughs> ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจ้า